สำหรับสายแต่งรถนะครับ วันนี้ผมรวมมาให้นะครับ AZC ทำอะไรบ้าง วันนี้เรามี Civic จับคู่กับล้อ Lenso เรามี wrap สี City ด้วย แล้วรถตู้ โอ้โห วันนี้รถตู้ใส่เบรก มีลูกค้าใส่เบาะ Mugen แท้ ใส่พวงมาลัย โอ้โห หลายหมื่น มี Accord Gen 11 ด้วย BYD รถไฟฟ้า วันนี้ก็มีท่อ Mazda ท่อ Yaris ATIV ส่วนรุ่นยอดนิยมนะ สาย Honda นะ City พันอันนี้เพียบดูได้เลยใครใช้ City พันดูให้จบ งานจงงานจูนใส่ downpipe ขึ้น dyno งานสีกล่องแดง เซ็ตไล่ข้าง คลิปเดียวครบดูให้จบนะครับ ก่อนอื่นกดหัวใจกด repost ให้ด้วย คลิปนี้แน่นแน่นอนอ้าวเริ่มมาที่คันแรกนะครับ คันนี้เนี่ยจริงเขาแต่งไปแล้วนะ วันนี้มาเปลี่ยนล้อลายใหม่นะครับ เป็น Lenso นะครับ ก้านวายพร้อมท่อ AZC นะครับ แล้วก็ชุดกันชนหลังทรง FL5 จัดทรงออกมาหล่อๆแบบนี้นะฮะ เพราะเขาแต่งไปก่อนแล้วนะ หน้า minor change คู่กับลิ้นหน้า AZC เนียบๆแบบนี้ดูดีๆนะ ไอ้ที่เขาขายงาน p p e c แพงๆเนี่ย ดู AZC ด้วย ไม่ p p e c แต่แม่งสวยกว่า p p e c เคยเจอป่ะนะครับ จัดทรง fitment แบบนี้อย่างเดิมนะครับ เรียบร้อยหล่อได้อารมณ์เลยนะฮะ กับล้อ Lenso ต้องบอกเลยว่า ปีนี้ตอนนี้มาแรงจริง ๆ นะครับ แล้วดูงานสีกันชนหลังครับ เนียบเนียบใส ๆ จับคู่กับท่อออกกลางปลายคาร์บอน โอ้โห ลงตัว อ่ะ มา จบแบบนี้รับรถกลับบ้าน happy ending รอยยิ้มของลูกค้าคือความสุขของเรานะฮะ คันต่อมาครับ Accord Gen 11 เห็นว่ารถขายไม่เยอะแต่มีมาเรื่อยๆ จัดชุด Happy Meal เล็กๆ นะครับ ล้อเวกพร้อมยางสตัดปรับเกลียว นี่ก็ลายยอดฮิตเหมือนกันนะครับ แล้วใส่ขนาด 20 โอ้โห หล่อส่งได้ fitment สวยๆ แล้วที่สำคัญนะฮะ ขับนุ่มด้วยนะ เห็นแบบนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะครับ จัดทรงที่ AZC นุ่มไม่มีกระด้างนะฮะ ไปกันเรื่อย ๆ เลยนะ รัวๆ ไปเลยมาโตโยต้าบ้างครับ อันนี้ชุด Happy Meal ครับ ล้อยาง สตัดปรับเกลียว ท่อ AZC ปลายไทเทเนียม ช่วงล่างเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ H d i Eco ตัวนี้ 14,900 ย้ำฟังราคาไว้เลย 14,900 จัดทรงออกมาหล่อๆ แบบนี้เลยแล้วที่สำคัญนะครับ นุ่มนวลนะฮะ ไม่กระด้างเลย แล้วก็ท่อ AZC ปลายไทเทเนียมแท้นะครับ ฟังเสียงสักนิดนะครับ มาไหนๆก็มีเสียงท่อแล้ว ฟังเสียงท่อกันต่อหน่อยกับ Mazda 2 นะครับ โหดโหดนะครับ เสียงดีเซลนะ Yaris ATIV ท่อ AZC Muffler สวยๆ แบบนี้ฟังเสียงครับ เอาล่ะแล้วก็ได้เวลารถไฟฟ้าครับ BYD Sealion 7 กับล้อเวกวิวสีใหม่ล่าสุดลายใหม่ล่าสุดลายนี้ของมาถึงลูกค้าก็จัดเลยเซาะล่องน้ำหนักเบานี่ขนาดไม่โหลดนะออกมายังหล่อขนาดนี้นะครับและที่สำคัญโอ้โหจับคู่ยางเดิม ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยซื้อล้อใส่อย่างเดียวหล่อเลยนะครับรุ่นนี้ใช้ดีนะผมรีวิวไปแล้วนะครับนะน่าสนใจมากอ่ะทีนี้มาดูงานเบรกรถคันนี้นี่เขาโมเครื่องมาด้วยนะครับน้ำหนักรถก็เยอะเพราะฉะนั้นเรื่องของเบรกต้องหาอะไรที่ไว้ใจได้คันนี้เลือกเป็น AP Racing 9040 งาน OE 36,000 ตรงรุ่น Bolt In แบบนี้ เรื่องเบรก AZC การันตีตลอดอายุการใช้งานนะฮะนะครับเอาดูถึงตรงนี้แล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะดูให้จบนะมาต่อกับงานไล่ข้าง downpipe AZC ชุด Intake AZC ชุด Blow Off Valve ชุด Inter โบซิ่ง AZC นะครับจบแบบนี้น้ำมัน E20 แรงบิด 400 อ่ะยังไม่หมดนะอันนี้ไปรัวๆเลยนะอ่ะชุด Blow Off Valve จูนซิตี้พัน แล้วดูดิโอ้โห180 ม้าเอามากลับมาซีวิกอีกนะไล่ข้าง AZC นะครับครบชุดใส่ออยเกียร์เข้าไปด้วยนะแบบนี้ดูแรงม้าโอ้โหแรงตรงปกไม่จกตานะครับลูกค้า happy ยืนถ่ายรูปเพิ่มความหล่อหน่อยนี่เติมอีกคันนี้ทำกับเราไปเยอะแล้ววันนี้เติมของแพง ZTEC รวมพวงมาลัยมูเก้นอยากรู้ราคา inbox มาบอกเลยว่าแพงครับแต่สุดนะฮะ ดูดิออกมา โคตรหล่อโคตรได้ลม บอกแล้วอยาก ใช้ตังค์อ่ะแวะมาขอให้บอกนะครับอ้าวไปดูกันต่อคันนี้ยังอยู่กับ Honda อยู่นะฮะ ชุด อินเตอร์อย่าเรียกชุดอินเตอร์เลยชุดระบายความร้อนอินเตอร์แล้วก็ชุดโบบาชุดเต็มครับ ของต้องมีฟิลหล่อๆเห็นผลเยอะนะครับนะยังต่อไปเรื่อยๆนะครับงานความแรง downpipe AZC นะครับเพิ่มแรงม้าแน่นอนกล่องแรงแรงจุงนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวพูดทุกคลิปนะครับเปิด 10:30 น.ปิด 4 ทุ่ม ใครมาหลัง 4 ทุ่มแจ้งล่วงหน้านะครับใครที่แบบว่าทำน้อยไม่พออยากทำเยอะๆเดินปรึกษาได้ที่นี่แนะนำได้เลยไอ้หัวจุกเนี่ยไอ้ผู้จัดการร้านเนี่ยติดตัดผมเลียนแบบผมเนี่ย คุยได้เลยนะครับ ถ้าถามแล้วมันตอบไม่ดีตอบไม่เข้าใจรายงานมาเดี๋ยวน้าแจ่มจัดการให้อ่ะมา งาน wrap บ้าง อย่าลืมนะครับ ฝากด้วย J Car Wrap นะฮะ งานเนียบๆงานเนียนๆงานสวยๆ ราคาดีๆนะครับ ที่นี่ สงประภาดอนเมืองนะฮะ จบออกมา โอ้โห ดูดิแม่น่าจะมีดนตรีฮิปฮอปเท่ๆนะหน่อยนะ โคตรสวยครับ โคตรเนียบฮะ ดูฮะ ราคาคุ้มค่า แต่ผมเน้นในเรื่องของการดูแลหลังการขายนะครับ แล้วก็คุณภาพของงานติดตั้งนะครับ ชมได้เลย นี่ เรียบร้อย โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด นี่ ของแพงอยู่นี่ น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 2 คู่ในประเทศไทยนะครับ กับเบาะมูเก้นแท้คู่นี้นะครับ ราคาไม่อยากจะบอกฮะเพราะของไม่มีแล้วนะฮะ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ในบ้านเขียวนะครับนะฮะแล้วดูติดตั้งที่ผมนะครับ ใช้รางเดิมใส่เลยนะ ที่ไหนทำไม่ได้ A และ C ทำได้นะครับ นี่ โอ้โหหล่อกริปโคตรเท่อ่ะคันนี้เบรกแท้ต้องพูดหน่อยนะเรื่องเบรก ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับ แท้ตรงรุ่นนะครับ ราคาเร้าใจชุดนี้เนี่ย4-5 หมื่นนะ คุณได้ของแท้นะ ตรงรุ่นนะ หมดคำคอรหานะ นี่แนะนำครับ InSpeed ปีนี้ขายดีจริงๆอ่ะลุยกันต่อครับ ยังอยู่กับ Honda โอ้โหนี้ Honda แน่นจริงๆ ที่คุณเห็นเนี่ยงานวันเดียวนะครับ ครบชุด นี่คันนี้เน้นนุ่มก็ใส่ตัวนี้นะฮะ ท่อปลายไทเทเนียมแท้นะครับ TC 105X พร้อมยางราคาโปรนะฮะ จัดไปออกมาก็นี่เลยหล่อๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆ คลิปผมดูสบายๆครับ นานๆทำคลิปรวมๆมาก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ ว่า A และ C เขาทำอะไรกันบ้างนะฮะ โอ้โห เสียงหมดนะฮะ ฟังเสียงท่อสักนิดไหมฮะ อ่ะ มาแล้ว Toyota Yaris Cross นะครับ นี่ เป็นไง ใส่ล้อหายากจริงนะ มันมีน้อยนะครับ ก็จัดไปเวกวิวเรามีตรงรุ่นนะฮะ นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ไม่ได้โหลดอะไรเลยนะ จับล้อใส่ปุ๊บหล่อเลยคันนี้นะครับหล่อเลยอ้าวเรามาดูงานสีฮะ นี่ fitment ชุดตรงชุดแต่ง Type R ลิ้น โอ้โห คันนี้เขาเรียกว่ามาแบบสมโซมเลยนะ มา A และ C จัดชุดใหญ่ชุดเต็ม fitment จัดทรง ชุดตรงชุดแต่งครบชุด เป็นไงล่ะ เนียบไหมอย่าลืมนะครับ งานสีมัดจำ2,000 เข้าทำได้เลย โอเคนะครับ ก็ใครดูจบคุณเก่งมากเลยนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่ไหวแล้วครับเจ็บคอไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ฝากด้วยอย่าลืมนะครับ ดูคลิปจบสงสัยอะไรคอมเมนต์ถามไว้ทุกคอมเมนต์ผมตอบเองนะครับ